สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัววันถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ที่รับจองคิวนะคะ ทุกคนแอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรัก Queen of Cups เกิดขึ้นใบแรกนั่นก็คือความสุข การเรียกหา ความฝัน สัญชาตญาณนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณที่กำลังรับรู้พลังงานของใครบางคนที่กำลังมาหาคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูไพ่กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สัญญาณความรักในคลิปวิดีโอนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรัก สัญญาณของความรักของใคร กำลังเข้ามาหาคุณ กำลังเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้ ว้าว Six of Cups ทุกคน อย่างที่ขึ้นด้วย Queen of Cups นะคะ เหมือนคุณรู้สึกถึงอะไรบางอย่างของความรัก นี่คือสัญญาณของความผูกพัน สัญญาณของ Soul Connection สัญญาณของ Everlasting Love รักนิรันดร์ ความอบอุ่น ความปลอดภัย ความห่วงใย ความรักการทนุถนอม เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอกับใครที่เป็นเหมือน ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้าน ปลอดภัยที่จะแชร์อะไรลึกๆในใจของตัวเอง รู้สึกว่าผูกพัน แล้วก็คุ้นเคยกับคนคนนี้มานานแสนนาน เป็นพลังงาน soulmate เป็นพลังงานของ Soul Connection Soul Contract และเป็นพลังงานของการหวนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ หวนกลับมาเฉลิมฉลอง หวนกลับมา offer support หรือว่าเหมือนกลับมาเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่อบอุ่นโรแมนติก แล้วก็ ปลอดภัยที่จะรักเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจในความรู้สึกเป็นพลังงานแห่งความสุขจริงๆเลยนะคะ คุณกำลังได้เจอ กับใครบางคนที่คุณและเขาผูกพันกันมานานแสนนาน ความรู้สึกของคำว่าใช่ ความรู้สึกของการตามหากันและกันกำลังเกิดขึ้น คุณจะตามหาเขาจนเจอ เขาจะตามหาคุณจนเจอ ความรักสีชมพู ความรักสีชมพูมากๆนะคะ ความโรแมนติก ความบริสุทธิ์สบายใจ ของความรู้สึกความบริสุทธิ์จริงๆ คุณและเขาแตกต่างกัน คุณอาจจะมีผมสีน้ำตาล สีดำนะคะ หรือว่าเขาหรือคุณ หรือเขาอาจจะสีบลอนด์ สีทอง สีเกรย์ สีขาว หรือว่าสีดำ สีน้ำตาลแบบนี้ หรือว่าเป็น พลังงานของความแตกต่างด้วยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับความอะไรเก่าๆเดิมๆ แต่มีความทันสมัยที่รู้สึกรับรู้ได้ สวยงามมากๆเลย และในตอนนี้จับสัญญาณได้ว่ามีใครบางคนคิดถึงคุณมาก ใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ ใครบางคนที่รู้สึกรอคอย โหยหา เมื่อไหร่นะจะได้เจอ เมื่อไหร่นะจะได้สัมผัส เมื่อไหร่นะจะได้กอด ได้โอบกอด เมื่อไหร่จะได้สบตากัน เมื่อไหร่จะได้ทานข้าวด้วยกัน เมื่อไหร่จะมีช่วงเวลาความโรแมนติกความรักด้วยกัน เขาคนนั้นคือใครนะ รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ Six of Cups สวยงามมากๆ สัญญาในตอนนี้เวลานี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ Queen of Swords Ace of Wands Four of Wands เกิดขึ้น เป็นความรักครั้งใหม่การ spark ในความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิด คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีเสน่ห์ คุณกำลังเจอใครที่เป็น คุณกำลังได้เจอกับใครที่เขาเป็นเหมือนกันกับคุณ เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกัน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิต เป็นทั้งคู่ชีวิต เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งความอบอุ่น เป็นทั้งความมั่นคง ทางใจ ความสุข ในจิตวิญญาณบางอย่างนะคะ การแบบ คือความสัมพันธ์ครั้งนี้ สะท้อนในเรื่องของความสุขในด้านจิตวิญญาณจริงๆ ความสุขจากข้างในแท้จริงอย่างจริงๆ ที่เขาและคุณจะเหมือนกับว่าเติบโตไปด้วยกันพิสูจน์ให้เห็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากๆ เรียกได้ว่ากำลังจะเกิดการ spark ของความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้น หรือการได้ commitment ขยับสถานะความสัมพันธ์เกิดขึ้นกับคุณ หรือการพบเจอระหว่างคุณและเขามันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้มาก่อน มันมีความเหมือนมีความต่าง แต่ว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน คุณคือคนคนเดียวกัน คุณคือหัวใจดวงเดียวกัน คุณคือความรักความผูกพันที่ แมทช์กันแตกต่างกัน 11 11 นะคะ ที่เกิดขึ้นพลังงานคู่พลังงานของ หมายเลข 666 อีกไม่นานนี้คุณจะได้เจอกับเขา เรียกได้ว่าภายในปีนี้เลยอาจจะได้ออกเดทนะคะ Three of Wands 333 11 11 444 นะคะ หรือว่าใครบางคนที่คุณและเขาเหมือนกำลังที่ได้เฉลิมฉลองครบรอบอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ จากการเดินทางไกล หรือว่าใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือว่า คนที่คุณรอเขาอยู่ไกลจากคุณมีความต่างจากคุณแน่แหละนะคะ คุณและเขามีความมีเสน่ห์ ทั้งคู่นะคะ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ มีไลฟ์สไตล์ที่ละม้ายคล้ายกันสอดคล้องกันเป้าหมาย เป็นไปทางเดียวกัน มันเป็นความรู้สึกการหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งด้วยความรักแห่งความสุขค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณ จงมั่นใจในตัวคุณนะ เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังบ่งบอกให้คุณได้มั่นใจในสิ่งที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ Three of Wands ขึ้นอีกครั้ง จงมี passion จงมีความหวัง แต่ไม่คาดหวัง สิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอกำลังจะเกิดปรากฏการณ์การเดินทางมาของใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นความรักครั้งใหม่ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ เพราะว่า Three of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง อะไรที่ใช่จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะคุณจะไม่รู้สึกอะไร และถึงคุณจะรู้สึกอาจจะมี timing บางอย่างให้คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องเปิดทางเปิดใจกับคนใหม่ แบบนี้และทำให้คุณได้ค้นพบคำตอบที่ใช่ในชีวิตของคุณกับความรู้สึก อบอุ่นมันได้กลับบ้าน เขาคนนี้จะพาคุณกลับบ้าน คุณและเขาจะเป็นบ้านของกันและกัน สวยงามมากๆ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีก ไม่ใช่เรื่องธรรมดา King of Pentacles นี่คือสัญญาณของความ รัก สัญญาณของหัวใจที่จงรักภักดีนะคะ Ten of Wands แล้วก็ Two of Wands เกิดขึ้น คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตคู่รักความรัก และเป็นรักเดียว เป็นรักเดียวใจเดียว เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาจะเล็งเห็นนะคะ คุณค่า ทุกสรรพสิ่งในชีวิตของเขา เพราะว่าเขาเป็นราชาเหรียญ คุณกำลังได้เจอใครที่เขาไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ และเขาอาจจะ เดินความสัมพันธ์กับคุณแบบช้าและก็ใจเย็นมากๆ Two of Swords Temperance เกิดขึ้น หรือคนคนนี้มาเข้ามาในชีวิตของคุณช้านะคะ Two of Wands เกิดขึ้น Seven of Pentacles เกิดขึ้น เขาด้วยความที่ King of Pentacles เป็นคนที่ดูดีมีไลฟ์สไตล์ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี แล้วก็ มั่นคงนะคะมั่นคงทั้งรสนิยม มั่นคงทั้งความเป็นตัวของตัวเอง มั่นคงแล้วก็มั่นใจ และก็มีความดื้อ มีความอีโก้ มีความเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ independence confidence ในตัวเอง มีเหตุและผล แล้วก็ เชื่อมั่นระยะทางระยะเวลาที่ทุกอย่างมันจะปรากฏเกิดขึ้นจากธรรมชาติภายใน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขามีความเป็นธรรมชาติในภายในของตัวเองสูงตั้งแต่จิตวิญญาณเลยทีเดียว ตั้งแต่บอกไปว่าคนของคุณเป็นคนที่เคารพ จงรักภักดีและซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว ถึงจะไม่หวือหวา แต่มั่นคงมากๆ และก็มีรสนิยมดี มี สังคมหน้าที่การงาน หรือเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าเป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริง ถึงจะไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น ถึงจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยขนาดนั้น Two of Wands เพราะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ และเขาจะไม่เอาความรักความรู้สึกมาเล่นๆแน่นอน เข้ามาพร้อมกับการ offer มาพร้อมกับการ support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิตเลย จริงๆนะคะ ว้าว คุณกำลังได้เจอใครที่เขาแบบ อึดมากนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงด้วย เป็นธรรมชาติด้วย เพราะแล้วคุณจะรู้สึกว่าคนนี้ไม่เหมือนใครจริงๆ แปลกที่คุณได้เจอเขาคนนั้น10ไม้เท้า แล้วก็2ไม้เท้า ความรักของคุณจะเติบโตไปอย่างช้าๆ เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอบ้านของกันและกัน คุณจะเป็นครอบครัวของกันและกัน Temperance เกิดขึ้น Two of Swords จงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ใช้ intuition ความรู้สึกของคุณที่คุณจะได้สัมผัส ใช้ความเป็นตัวตนของคุณที่คุณจะได้อยู่คนเดียว และคุณจะได้เห็นความจริงของความสามารถที่จะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคนคนนี้มาพร้อมกับความ เป็นคนที่ อีโก้สูง แล้วก็เชื่อมั่นความจริงของธรรมชาติธาตุแท้ว่าจะออกมา เป็นไปตามระยะทางระยะเวลาทุกอย่างของการกระทำด้วยเช่นกัน ว้าว สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก และสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ You deserve in love คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักนะคะ สวยงามมากๆ จงมั่นใจในตัวตนของคุณ True love รักแท้ deep connection นะคะ ความรักของคุณ คุณดึงดูดความรักแท้เข้ามา คุณดึงดูดความโรแมนติกเข้ามา long distance นะคะ รักระยะทางไกล ใครบางคน จะมาแบบช้าๆ ใจเย็นๆ คุณได้เจอใครที่นิ่งสุขุมนุ่มลึกกับตัวเองมากๆนะคะ ได้เจอคนที่เป็นนักคิดนักอ่าน หรือเป็นคนที่ วางแผนมาเป็นอย่างดีนะคะ True Love กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เซอร์ไพรส์แห่งความรักโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ระยะทางพิสูจน์มาก กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ